มาพี่น้อง พามาเบิ่งฝนตกพี่น้องแดดออกเปรี้ยงเปรี้ยงพุ่นน่ะ แดดจ้าเลย ฝนตก ตกแฮงอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยนะคะ จ้าสิว่าจังใดเนาะค่ะพี่น้องตกตั้งแต่ เมื่อเช้านี่ตีห้ากว่าๆเนาะค่ะ ตกแต่ตีห้ากว่าๆแห้ง จังซี่ล่ะพี่น้องแห้งแบบนี้ล่ะนะคะจนฮอดสี่โมงเช้า จังเช้านะคะ หลังจากสี่โมงเช้ามาหาแดดออกดิพี่น้องขนาดแดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง ฝนตกเสย เอาว่าจังใด พี่น้องตากข้าวไว้ก็เอาบ่ทันก็มีนะคะเนาะ โอ้ เจ้าของก็บ่ทันได้เกี่ยวแล้วเลยค่ะอ๋อนาว่าบ่ทันได้แล้วเลยเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งฝนตกแดดออกนี่ล่ะค่ะ จังใดจังใดคือเฮ็ดคักปีนี้จังใด คือตกดีค่ะแท้ฝนนี่พี่น้องปานบ่แม่นหน้าหนาวเลยค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้องเบิ่งเอาโลดค่ะแดด แต่ฝนตกนะคะเนาะ เอา อดเอาพี่น้องข้าวหน้าจังซี่ล่ะฟ้าฝนชลทานเฮาห้ามหยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ห้ามธรรมชาติห้ามบ่ได้ดอกนะคะ เอาเบิ่งว่าฝนตกแห้งเนาะพี่น้อง ฝนตกแดดออกนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวข้างล่างพี่น้องตากไว้ในโรงจอดรถ เพราะว่าตากอยู่ในลานบ่ได้นะคะตากอยู่อั่น อ่าลานตากข้าวบ่ได้นะคะเอามาจอดเอามาตากไว้ในโรงจอดรถพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ตกดีหลายเนาะบ่มีฮอดหม้องตากข้าวพี่น้องตากในโรงจอดรถ เนี่ยนะคะ เอามาตากในโรงจอดรถแล้ว มันบ่มีหม้องตากพี่น้องฝนตกแดดออกนะคะ ตกคักตกแน่ปานบ่แม่นหน้า แล้งนะคะ อันนี้แดดส่องเลยพี่น้อง จอดในโรงรถค่ะ อันนี้แดดนะคะมันสอดมาจังซี่นะคะเนาะ ฝนตกอยู่ข้างนอกพุ่นนะแดดก็ออกนะคะพี่น้อง เออ จังเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาปีนี้จังเฮ็ดเฮ็ดยาก ตกหมดปีหมดชาติเลยข้าวก็บ่งามอยู่แล้วมันตาก ก็บ่ได้ตากอีกบัดนี้ ผึ่งไว้ข้างในนี่ค่ะ เอา พี่น้อง ตากไว้ในโรงจอดรถนะคะ ข้าวก็เม็ดงามอยู่เด้พี่น้องเกี่ยวบ่ทันได้แล้วดอกค่ะจ้ะพี่น้องฝนตกก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี่นะคะว่าสิเกี่ยวต่อมื้อนี้ฝนบ่ตก ข้าวสอดหลังคาข้างเทิงตัวนี้ ตรงฝนตกแดดออกพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งนะคะ ฝนตกแดดออก